สวัสดีค่ะ จากช่องอริยา เก้าหกสามห้าเก้า นะคะ วันนี้เรามี พัสดุนะคะ สามกล่องค่ะ เราจะมาแกะกันนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ จากเพื่อนๆนะคะ ส่งมาให้นะคะ สามกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาแกะกันทีละกล่องนะคะ กล่องแรกเลยค่ะ กล่องแรกกล่องนี้นะคะ จากกรุงเทพ <laughs> จากปทุมธานีค่ะ ของคุณคุณสุมนรัตน์นะคะ คุณอีทนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ของขวัญปีใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ <coughs> จากปทุมธานีนะคะ มาโดยนินจาแวนค่ะ นี่เลย โอ้โห เป็นของฝากจากน่านค่ะ ของฝากจากน่านนะคะ ขอชมหน่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณอีทสุมนรัตน์นะคะ จากปทุมธานีค่ะ อ๋อ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ อากาศกำลังเย็นเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จนะคะ ทุกประการเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ของขวัญปีใหม่ ต่อไปชิ้นต่อไปนะคะ จากคุณสรัญญาค่ะ กรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอะไร มาโดยไปรษณีย์ไทยค่ะ อืมมีกล่องข้างในอีก แกะเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ น้องสรัญญานะคะ น้องสรัญญา น้องออยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ตลอดทั้งปีและตลอดไปด้วยนะคะ ทำอะไรก็ให้สำเร็จนะคะ มีความสุขแล้วก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้ายังมีความทุกข์อยู่ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไปนะคะ ตลอดทั้งปีและตลอดไปเลยนะคะ ขอฉีกเลยแล้วกันนะคะ ฉีกแบบสวยงามไม่ได้ค่ะ ฉีกแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ นั่งแมวนาฬิกาคิตตี้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลย น่ารักเหมือนคนให้ด้วย จะมีใครอยากได้ของเราป่ะเนี่ย แต่เราไม่ให้หรอก <laughs> น่ารักค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องออยนะคะ สรัญญาจากกรุงเทพค่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ กล่องที่สาม กล่องที่สามจะกล่องใหญ่พิเศษนิดนึงนะคะ จาก Love Gift ค่ะ Love Gift ก็คือน้อง น้อง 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 น้องนุชนะคะ น้องนุชจากกรุงเทพค่ะ น้องนุชจากกรุงเทพ เรามาดูก่อนนะคะ ก็ขอบคุณน้องนุชด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ ตลอดทั้งปีและตลอดไปเลยค่ะ คิดอะไรก็ขอให้ได้สมปรารถนานะคะ นี่เหมือนเรา อ่า เราได้สติปัญญามาแล้วค่ะ เราได้สติปัญญามาเพิ่มแล้วนะคะ ถ้าดูจากนี่น่าจะเป็น สติปัญญา อุ้ย หนึ่งเล่ม สติปัญญาเล่มที่หนึ่งนะคะ สติปัญญาเล่มที่หนึ่ง โอ้ย สติปัญญาเล่มที่สองค่ะ นอกจากเราจะได้สติปัญญาแล้วนะคะ น้อง น้องนุชนะคะ จะให้สติปัญญามาแล้ว น้องนุชให้ ได้ค่ะ ซัมเมอร์ ไม่ใช่ซัมเมอร์ค่ะ ได้เส้นจิ๋วเลย ได้เส้นเล็กเลยค่ะ ค่ะ มาด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เส้นเล็กมากเราต้องกอเอง ค่ะ ก็ขอบคุณน้องนุชด้วยนะคะ ก็ ทั้งหมดนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ทั้งที่ทั้งที่ส่งของขวัญมาแล้วก็ไม่ได้ส่งมานะคะ ก็ขอให้กับบางคนที่ส่งมาแล้วไม่ให้เราทำคลิปนะคะ ก็ขอบคุณด้วย แล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกท่านเลยนะคะ ทั้งที่ส่งมาและไม่ส่งมา คือ เอฟ ซี เราทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุข ความ ความสุข ความเจริญ ขอให้มีความสุขในการได้ ได้ถักเสื้อสวยๆกับเรานะคะ ได้ฟังเสียงเราต่อไป <laughs> เป็นเพื่อนกันต่อไปนะคะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็ใครมีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขเพิ่มเพิ่มขึ้นไป ใครรวยแล้วก็ขอให้รวยๆเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ใครที่สุขภาพแข็งแรงก็ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปเลยค่ะ ถ้าใคร มีความทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นทุกข์ไปตลอดไปเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ